ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมบอกได้เลยว่าชี้แข้งผีต้องรับผิดชอบกับปัญหาของทีมนะเมื่องานนี้ทางด้านของบริเวณอาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูได้กล่าวบอกว่าเขาเองและก็นักเตะของเขาเองนั้นต้องรับผิดชอบกับปัญหาทางการเงินของสโมสรที่เผชิญอยู่ในเวลานี้โดยภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นประกาศนะฮะเลิกจ้างครั้งใหญ่รอบสองซึ่งทำให้พนักงานมากกว่า สองร้อย ชีวิตต้องตกงานอาโมริมได้กล่าวฐานะที่เป็นเครื่องยนต์ของสโมสรทีมของเขาจะต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้หลังจากที่เสียเงินไปมากกว่า สามร้อย ล้านปอนด์ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาแมนยูพบว่าการที่ตนเองนั้นรั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะพบกับอีสวิชทาวน์ที่กำลังจะต้องหนีตกชั้นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในวันพุธที่ถึงนี้ เรียกว่านี่คือฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดของพวกเขาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เมื่อทางด้านของเซอร์อาเล็กเฟอร์กูสันเกือบจะถูกไล่ออกขณะที่แมนยูเองนั้นเกือบจะตกชั้นก่อนที่จะจบฤดูกาลในอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนในครั้งนี้เราต้องการแก้ไขปัญหาทั้งหมดในสโมสรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะฮะในช่วงเวลานี้คือทำความเข้าใจนะว่าเรานั้นไปถึงสถานการณ์นี้ได้อย่างไรอาโมริมได้กล่าวมันก็เกี่ยวกับข้องกับอย่างกับความล้มเหลวของทีมฟุตบอลนะฮะเพราะว่าเราเองนั้น กำลังขับเคลื่อนทุกอย่างของสโมสรในครั้งนี้โดยเรารู้ดีนะว่านี่เป็นปียากอ่าปียากลำบากของเราทุกคนในครั้งนี้โดยฐานะสโมสรเรามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายและก็เมื่อคุณทำการเปลี่ยนแปลงหากว่าคุณมีทีมฟุตบอลที่เล่นได้ดีและก็ชนะในเกมการแข่งขันมันง่ายกว่าสำหรับทางด้านของแฟนบอลและทุกคนที่จะรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าในตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งในสโมสรและก็ในสนามเราต้องต่อสู้กับความรู้สึกแบบนี้ในครั้งนี้ โดยเราต้องทำหน้าที่ของเราและก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะช่วยให้ทีมนั้นทำผลงานได้ดีขึ้นในครั้งนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผีตั้งวิลเฟลนั่งผอ.ฝ่ายสรรหาแบบถาวรเลยนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนยูและผมทำการแต่งตั้งคริสโตเฟอร์วิเวลเข้ามาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาของทางด้านของสโมสรแบบถาวรแล้วในครั้งนี้โดย Daily Mail นะฮะเปิดเผยเมื่อต้นเดือนอบอกว่าวิเวลเนี่ยได้เริ่มการเจรจาเพื่อจะเข้ารับตำแหน่งนี้อย่างถาวรในครั้งนี้โดยวิเวลเองนั้นก็เข้าร่วมกับสโมสรในช่วงเดือนกรกฎาคมแบบชั่วคราวและก็มีบทบาทในการเซ็นสัญญากับนักเตะในขณะที่ทางด้านของทางฝั่งในระหว่างเดือนธันวาคมปี สองพันยี่ ยี่สิบสอง ถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เขาคนนี้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนี้โดยชอชโบรี เบสดา เอ็กซ์วารี หลังจากที่ทั้งสองเทคโอเวอร์โดยที่สืบทอดตำแหน่งจากทางด้านของปีเตอร์เช็คในขณะนี้โดยการจากไปของเขาเกิดขึ้นหลังจากที่การปรับโครงสร้างระดับบอร์ดบริหารภายหลังจากช่วงตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทำให้วิเวลนั้นต้องรายงานต่อทางด้านของผู้อำนวยการการกีฬาอย่างลอเรนซ์ จอร์จและก็พอลวิสแตนสลีย์โดยบทบาทของวิเวลที่แมนยูเกิดขึ้นในขณะที่ทางด้านของผีแดงกำลังปรับโครงสร้างผู้นำอย่างเป็นทางการหลังจากที่แดนเอชเวิร์ดออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการการกีฬากระทันหันเมื่อเดือนธันวาคม หลังจากที่ตกลงที่จะอยู่ต่อวิเวลเองก็ซึ่งมีการรายงานข่าวนะว่ามีบทบาทสำคัญในการที่จะดึงตัวเชกูโกเน่กองกลางดาวรุ่งชาวมาบรีเข้ามาพร้อมที่จะเป็นผู้นำในการคัดเลือกผู้เล่นของสโมสรรวมถึงดูแลโครงสร้างการหานักเตะในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีไหมก็ถือว่าข่าวดีแต่ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าผลงานจะเป็นเช่นไรดูที่การทำงานดีกว่านะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูพบกับด้านของอีฟสวิชทาวน์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เดี๋ยวกันนี้จะมาวิเคราะห์แล้วก็พรีวิวฟุตบอล แมนยูปะทะกับด้านของอีฟสวิชทาวน์กันก่อนสักแล้วกันครับ โดยทางด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แมนยูจะพบกับอิปสวิชทาวน์จะเตะในค่ำคืนวันนี้เวลาที่ สองนาฬิกาสามสิบนาทีจะ สนามโอลด์แทฟฟอร์ดถ่ายทอดสดช่องทูพรีเมียร์ฟุตบอลสามในขณะนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดและก็สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักหน่อยครับเริ่มที่จากฝั่งแมนยูกันก่อนก็แล้วกันวันที่สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบห้าชนะสเตอัวบูคาเรสต์สองต่อศูนย์ศึกยูโรปาลีกวันที่สองเดือนสอง สองพันยี่สิบห้าแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ต่อสองนัดเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันที่เจ็ดเดือนสอง สองพันยี่สิบห้าชนะเลสเตอร์ไปสองต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพวันที่สิบหกเดือนสอง สองพันยี่สิบห้าแพ้สเปอร์ศูนย์ต่อหนึ่งเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ยี่สิบสองเดือนสี่ สองพันยี่สิบห้าเสมอเอเวอร์ตันสองต่อสองนัดเยือนในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในขณะนี้ โดยสภาพความพร้อมนะผมทางด้านของฝั่งปีศาจแดงยังคงทำผลงานได้อย่างย่ำแย่เหมือนเคยเกมล่าสุดก็รอดตายได้แบบหวุดหวิดนะฮะทำให้ตอนนี้ทีมยังคงจมอยู่ที่โซนท้ายตารางคะแนนที่อันดับสิบห้ามีอยู่เพียงแค่สามสิบแต้มเท่านั้นโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดในทุกรายการชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองล่าสุดบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันแบบหืดขึ้นคอสองต่อสองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสภาพทีมในการลงทำศึกในเกมนี้ยังคงมีปัญหาที่หลากหลายให้กับนักเตะบาดเจ็บหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นรุกชอ จอห์นนี่ อีแวน ริซันโด มาชิเนส เมสันเมาส์ อามัด ดิยันโร คอบบี้เมนู โทบี้ครอยเยอร์ รวมทั้งอัชไตบายินเดีย จะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมทั้งหมดเลยนะ เกมนี้บริเวณอาโมริมกุนซือทีมจะส่งลาโซฮอยลุนเป็นกองหน้าตัวเป้า และก็มีโจชัวเซอร์ซี กับอาเรอันโดกานาโชเป็นตัวรุก ส่วนแดนกลางจะถอยบรูโน่ ฟอร์นันเดส ลงมาเล่นร่วมกับมานูเอล อูกาสเต้ขณะที่แนวรับยังคงเป็นมัชไทเดริก แฮร์รี่แม็กควายและก็นุแซมาซารุวีส่วนคาดการณ์สิบตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามก็จะมีดังต่อไปนี้ ทางฝั่งแมนยูนั้นก็จะมีอังเดรโอนาน่า มัชไทเดริก แฮร์รี่แม็กควาย นุแซมาซารุวี จีโก้ดาโบรด แพทริกเดอร์กู มานูเอล อูกาสเต้ บรูโน่ ฟอร์นันเดส อาริอันโดกานาโช โจชัวเซอร์ซี ลาสมุสฮอยรุน ส่วนด้านฝากฝั่งนะผม ห้า เกมหลังสุดของอีสวิททาวน์นั้น ก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ สิบห้า เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งต่อสี่ หนึ่ง เดือนสอง สองพันยี่สิบห้า แพ้เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งต่อสอง แปด เดือนสอง สองพันยี่สิบห้า ชนะโคเวนทรี สี่ต่อหนึ่ง สิบห้า เดือนสอง สองพันยี่สิบห้า เสมอแอสตันวิลล่าไป หนึ่งต่อหนึ่ง และก็ ยี่สิบสอง เดือนสี่ สองพันยี่สิบห้า แพ้สเปอร์ไป หนึ่งต่อสี่ ในครั้งนี้ โดยเฉพาะความพร้อมทางด้านของฝั่งอีสวิททาวน์นะฮะ ทัพม้าขาวสถานการณ์ยังคงไม่ได้ต่างจากแมนยูสักเท่าไหร่นัก แล้วก็ย่ำแย่หนักทำให้ทีมยังคงจมอยู่ท้ายของตารางคะแนน อันดับที่ สิบแปด มีอยู่ สิบเจ็ด แต้มเท่านั้น โอกาสในการตกชั้นสูงมาก โดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดทุกรายการชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม ล่าสุดพ่ายคาบ้านตนเองให้กับทางด้านของสเปอร์ ไปแบบหมดสภาพ หนึ่งต่อสี่ เลยทีเดียว ความพร้อมของทีมในการบุกไปเยือนนัดนี้ จะไม่มีการใช้งานเวสเบิร์ช ซีโดซี ออกซ์เบเน่ คริสเตียนบอสตัน ฮูริโอ เอนซิโซ ที่มีอาการบาดเจ็บ แต่ก็มีข่าวดีเมื่อหน้าของอักเซลตนเซเบ้ติดโทษแบนในเกมลีก จะกลับมาลงสนามช่วยทีมในเกมนี้ได้ ในขณะนี้คาดกันว่าคีแรนแมคคาน่ากุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการให้เรียมดีแลฟเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนแซมโซโมคิส และก็โอมารีฮัตซินสัน จะเป็นตัวรุกด้าน เยนคาร์จูสเต้กับแซมเมอร์ซี่จะตัดเกมแดนกลาง ขณะที่ดาราโอเซียกับหน้าของอักเซลตัวเซเบ้จะเป็นกำลังหลักในแผงหลังในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นอีกนะ ส่วนหน้าของคาดการณ์สิบตัวจริงนะผมก็จะเป็นดังต่อไปนี้ อเล็กซ์ พาเมอร์ อักเซลตัวเซเบ้ ดาราโอเชีย จาคอบคริฟ ริฟเดวิส แซมเมอร์ซี่ เยนส์ คายุสเต้ เชเดน ฟิลโรจี โอมาริ ฮัสซิสัน แซมสโมคิช และก็เบรมดีแลบนะฮะ โดยบทวิเคราะห์ในเกมนี้เจ้าถิ่นยังคงต้องการแต้มเพื่อทำแต้มหนีไกลโซนตกชั้นให้ได้มากที่สุด เกมนี้เล่นในถิ่นของตนเองยังไงก็ต้องชนะให้จงได้ ส่วนทีมเยือนไม่มีทางเลือกอื่นใดเลยนอกจากบุกมาคว้าชัยชนะในครั้งนี้เท่านั้น เนื่องจากว่าแต้มยังคงอยู่ในโซนสีแดง โอกาสตกชั้นสูงมาก หากเทียบศักยภาพทีมโดยรวมแล้ว ตัวนักเตะและก็ฟอร์มการเล่นแล้ว แม้ว่าแมนยูจะแย่แค่ไหน แต่ก็ยังดูเหมือนเหนือกว่าอีสวิชทาวน์ที่ผลงานเข้าขั้นวิกฤตแถมเกมนี้ปีศาจแดงยังคงได้เล่นในบ้านมีเสียงเชียร์หนุนหลังดูแล้วหากไม่เล่นผิดพลาดหรือห่วยแตกกันไปบ้างก็สามารถทุบชนะทัพม้าขาวคว้าสามแต้มเอาไว้ได้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ